เออ เออ เอ
เส้นผมของแม่มะแย่สี
ขอกราบเท้า
อยู่ในกะตาที่มอบให้
ขอ พ ร วอลาแม่
ลูกโชคดี
ให้พ้นบุญแผ่ เป็นโพพุ่ม คุม ห่วง ก่อนทำศึก บางละจัน เข้า พังพัว ให้รอดตัวคุ้มตน ให้พ้น ภัย แล้วขอ บุญ พระคุณแม่ช่วยแผ่เพื่อ
ปกปักรักษาลูกแม่
จงช่วยเหลือผลักดัน อย่าหวั่น ไหว ขอให้แม่ ช่วยสร้าง กำลังใจ เมื่อลูกไป กำดาบ ปราบ ศัตรู
จงเติมพลังให้ลูกเต็ม ความเข้มแข็ง ขอ ให้ลูกกล้าแกร่ง มีแรง สู้ ขอ พรพระ ให้ชนะ เหล่าศัตรู จะจองโจ คิดหวัง เพื่อ หัว ขอให้ลูกจงรอด เป็นยอดทหาร จะบุกร้างบางระจัน เข้าฟัน ดัง ขอ พรแม่ ขอพรพ่อ ขอ ชนะ ขอคุณพระ ช่วยโอบอุ้ม จงคุ้ม ภัย
คำพรของแม่มะแย่สี
แม่สบายใจได้
หัวใจของแม่ผู้เป็นห่วง
ไปบางระจันจะนี้ขากลับซื้อปลาโมกมาฝากแก
รอทูลจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงแล้วกลับมาหาแม่ที่มือดา
เดี๋ยวจะซื้อปลาโมกใส่ถุงมาให้
ลุงมังลายจะนำชัยชนะกลับมาสู่แผ่นดินเกิดให้ได้
ตอนขากลับนะ